บำเรอผ่องอินทรีย์หรือโน้ตเชิญยิ้มเป็นชาวอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองเคยเป็นนักแสดงลิเกเหมือนบิดาที่เป็นตัวตลกคณะลิเก และมารดาที่เป็นนางเอกคณะลิเก เขาต้องออกจากโรงเรียนมาแสดงลิเกตั้งแต่เด็กและจบการศึกษาเพียงชั้นป สาม ช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โน้ตมาเจอกับดอนจมูกบานตอนนั้นโน้ตกำลังเล่นลิเกของบรรหารสิทธิ์หอมหวนที่ตลาดภู ดอนจมูกบานก็ชวนว่าไปเล่นตลกกันเขาจึงได้แสดงตลกร่วมกับคณะสี่สลึงในขณะที่ทำท่าจะไปได้ดีเพชรโพทองก็ชวนโน้ตไปอยู่วงดนตรีสายันคันชิตซึ่งเป็นวงดนตรีดาราของสายันจันทรวิบูลย์และคันชิตขวัญประชา ต่อมาไม่นานโน้ตอยากมีคณะตลกของตนเองจึงชักชวนเพื่อนๆได้แก่สลายุทธ เพชรและสีหนุ่มตั้งคณะตลกชื่อว่าคณะแกงปลาไหล ต่อมาประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จึงเปลี่ยนชื่อเป็นคณะเชิญยิ้มและได้เป็ดเชิญยิ้มมาร่วมด้วยอีกคนในสมาชิกคณะเชิญยิ้มในยุคแรกประกอบด้วยสลายุทธโน้ตเป็ดและสีหนุ่มต่อมาสลายุทธโดนยิงเสียชีวิตทำให้คณะเชิญยิ้มเกือบจะแยกย้ายกันไป แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจไม่ยุบคณะ หลังจากนั้นโน้ตตั้งคณะตลกชื่อคณะโน้ตเชิญยิ้มประกอบด้วยสมาชิกคือเจเลซึ่งเป็นน้องชายคนกลางและจอร์จซึ่งก็เป็นน้องชายคนเล็กของเขา รวมทั้งยังมีเต๋อ กล้วยและเต่า ต่อมากล้วยลาออกแต่ก็ได้ถั่วและเชิญยิ้มเข้ามาทดแทน พอเต่าเชิญยิ้มออกไปโน้ตจึงนำปลาคาร์ฟและกระรอกเชิญยิ้มซึ่งเป็นนักดนตรีมาเล่นร่วมกับคณะเชิญยิ้ม ช่วงหนึ่งที่ยุคคาเฟ่เริ่มไม่ได้รับความนิยมโน้ตหันไปตั้งคณะดนตรีลูกทุ่งแต่ไม่ประสบความสำเร็จถึงกับหมดเนื้อหมดตัวก่อนจะได้กลับมารับบทพระเอกในละครอาจารย์โกยฉบับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จากละครที่ล้อต๊อกเคยแสดงมาก่อนทางไทยทีวีสีช่องสามด้วยความช่วยเหลือของนพพรวาทินและเป็ดเชิญยิ้ม